ลุงสมแกทำงานเป็นช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ แกเป็นเจ้าของร้านมีลูกน้องสองคน แกเป็นม่ายเมียตายแต่ไม่มีลูก วันหนึ่งมีเด็กสาวคนหนึ่งเอามอเตอร์ไซค์มาซ่อม นุ่งขาสั้นผิวขาว ลูกน้องสองคนของลุงสมก็อดจะมองไม่ได้ แต่ว่าทั้งคู่ก็มีลูกมีเมียแล้วก็ได้แต่มองเพราะความสวยของเด็ก แต่ลุงสมนี่แกสะดุดตาทันทีมีความพอใจเป็นอย่างมาก แต่ด้วยวัยห้าสิบแปดปีนี่แกก็ต้องเจียมตัวเพราะว่าเด็กมันคงไม่เล่นด้วย เมื่อลูกน้องตรวจดูสภาพรถก็แจ้งว่าจะต้องเปลี่ยนคาบูเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องก็บอกราคาบวกค่าซ่อมก็หลายตังค์ เด็กสาวก็บอกโอ้โหแพงจังอะ หนูเงินไม่พออะ ซ่อมรถหมดก็ไม่มีเงินไปโรงเรียนแน่เลยพ่อกับแม่ให้ใช้อย่างประหยัดกว่าจะส่งเงินมาให้อีกก็ตั้งหลายวันเดี๋ยวหนูเข็นกลับบ้านก่อนละกัน สองหนุ่มก็อยากจะช่วยแต่ก็เกรงใจลุงสมที่เป็นเจ้าของร้าน ก็ได้แต่พยักหน้า ลุงสมที่แกซ่อมรถอยู่อีกมุมได้ยินเด็กสาวพูดก็บอกเออไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเข็นกลับหรอกเดี๋ยวลุงซ่อมให้ เรื่องเงินน่ะมีเมื่อไหร่ค่อยให้ถ้าไม่มีก็ยังไม่ต้องให้ฮะนะ เด็กสาวก็ดีใจขอบคุณค่ะลุงเดี๋ยวพ่อกับแม่ส่งเงินมาจะรีบเอามาให้ลุงค่ะคือยายหนูนะแก่มากแล้วถ้าไม่มีรถในยายก็จะลำบากเดินไปรับจ้างเก็บดอกไม้ไม่ไหวอะจ้ะ เด็กสาวก็เดินมาหาลุงสมใกล้ๆลุงสมก็ว่าอ้าวแล้วบ้านหนูอยู่ไหนล่ะ บ้านหนูอยู่โค้งวัดมอนนะลุงทางมันเปลี่ยวกว่าจะเข้าถึงบ้านพ่อก็มีแต่อีแก่คันเนี้ยทิ้งไว้ให้ หนูไปส่งยายแต่เช้าแล้วหนูก็ขับไปเรียนดีนะว่ามันเสียวันเสาร์ไม่งั้นเกิดเสียตอนขับไปโรงเรียนนะอืมเข็นไกลเลยอ่ะ ลุงสมก็บอกว่าเออแล้วหนูจะกลับยังไงล่ะหรือจะรอเอารถไปเลย อืมเสร็จตอนไหนอะลุง บ่ายสี่ก็คงเสร็จเดี๋ยวลุงจะรีบซ่อมให้ก่อนจะลัดคิวให้เลยนะ เออหนูก็รอได้ไม่อยากเสียค่าวินไปกลับก็ตั้งสี่สิบแล้ว ลุงสมก็บอกว่าเออหนูไปนั่งรอที่โต๊ะทำงานของลุงก่อนไป เปิดพัดลมตามสบายเลยจะได้ไม่ร้อนนะเปิดทีวีดูก็ได้นะจะได้ไม่เหงา ขอบคุณค่ะลุงใจดีจังเลยอะ เสร็จแล้วเด็กสาวก็ไปนั่งที่เก้าอี้ใกล้โต๊ะที่ลุงสมใช้เก็บเงินลูกค้า พอบ่ายโมงพวกลูกน้องก็สั่งข้าวร้านข้างๆมากินก็ถามเด็กสาวว่าหนูกินอะไรไหมสั่งเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเด็กสาวก็ส่ายหน้า ลุงสมก็บอกว่าพวกเอ็งกินเถอะเดี๋ยวกูจัดการเอง เสร็จแล้วลุงสมก็สั่งราดหน้าทะเลชนิดพิเศษน้ำแข็งเปล่าแล้วก็น้ำอัดลมสองขวด มานั่งกินที่โต๊ะโดยหาเก้าอี้มาเสริมอีกตัวเอากินเลยหนูไม่ต้องเกรงใจลุงสั่งเผื่อแล้ว เด็กดีเขาไม่ปฏิเสธผู้ใหญ่หรอกนะกินเลยเด็กสาวก็ยกมือไหว้ ลุงสมก็ถามว่าหนูชื่ออะไรล่ะ เด็กสาวก็บอกหนูชื่อเนยค่ะลุงอ๋อชื่อเนยนะมีพี่น้องกี่คนล่ะหนูมีน้องชายอีกคนหนึ่ง อ่าอยู่กับย่าตัวหนูมาเรียนต่อที่นี่ก็เลยมาอยู่กับยายหนูเพิ่งจะขึ้นม.สามค่ะพ่อแม่ทำงานก่อสร้างอยู่ต่างจังหวัด ไม่ค่อยได้เห็นหน้ากันก็ได้แต่โทรหากันแม่ซื้อมือถือให้เครื่องหนึ่งก็แค่โทรออกได้รับได้แล้วก็ส่งข้อความรุ่นที่เพื่อนเขาเล่นเฟซเล่นไลน์หนูคงไม่มีปัญญาจะได้ใช้อ่ะต้องรอมีงานทำก่อน ลุงสมก็เลยถามว่าหนูอยากได้ไหมล่ะอยากได้ไปก็แค่นั้นนะลุงมันเป็นไปไม่ได้หรอก เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลุงซื้อให้หนูอย่าเอะอะไปนะลุงเอ็นดูหนูเดี๋ยวลุงจะช่วย ถ้าไม่มีเงินไปโรงเรียนก็มาเอาได้ พรุ่งนี้ตอนบ่ายไปเจอลุงที่ท่ารถในตลาดนะลุงจะพาไปซื้อมือถือในห้าง ไม่ต้องบอกให้ใครรู้นะลุงนะไม่มีลูกเงินทองไม่รู้จะให้ใคร หนูจะได้มีใช้ไม่อายเพื่อน เนยก็บอกว่ามันจะดีเหรอลุง เอ้ยดีสิ ลุงจะอุปการะหนูเองเรารู้กันแค่สองคนนะ ถึงวันนัดลุงก็ให้เนยเลือกมือถือตามใจชอบ เนยก็เกรงใจเลือกเอาที่ไม่แพงเท่าไหร่แต่ว่าลุงสมก็ซื้อเครื่องละเกือบสองหมื่นให้ แล้วก็พาซื้อเสื้อผ้าพากินข้าวกินไอศครีมราคาแพงๆเนยก็ตื่นเต้นดีใจเพราะไม่เคยมีของราคาแพงๆใช้ ในห้องเรียนน่ะเนยรู้สึกจะด้อยกว่าใครเพื่อนฝูงไม่ค่อยมีเพราะว่าเสื้อผ้ารองเท้าก็เก่า แต่วันนี้ลุงสมพาซื้อรองเท้าใหม่เพราะว่าเห็นเนยมองก็เลยพาไปซื้อ แล้วก็บอกกับเนยว่าถ้าหากว่าเนยจะไปแวะที่บ้านลุง ลุงก็จะให้อีกห้าพันเนยก็ตาโต ลุงสมมีบ้านอยู่ห่างจากร้านซ่อมพอสมควร เนยก็ขับรถตามลุงสมไปที่บ้าน ลุงสมก็บอกว่าถ้าหนูยอมเป็นของลุงนะลุงจะให้เงินใช้ไม่ขาดมือเลยละจะแบ่งฝากสะสมเป็นเงินเก็บบ้างก็ได้นะแต่หนูต้องเก็บเป็นความลับนะอย่าบอกใครเพราะว่าหนูยังเด็กลุงจะโดนข้อหาพรากผู้เยาว์ ขอแค่หนูซื่อสัตย์กับลุงก็พอแล้ว หนูจะสบายไม่ต้องอายเพื่อนถ้าหนูตกลงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าลุงจะถอยรถเครื่องใหม่ให้อีกคันหนึ่งขี่ไปโรงเรียน คันเก่าก็เอาให้ยายขี่ไปทำงานเลยฮะเราจะได้มาหากันสะดวกหน่อยถ้ายายถามก็บอกเพื่อนให้ยืมใช้นะ ตกลงเนยก็เลยยอมเป็นของลุงสมอย่างว่าง่าย ลุงสมก็แสนจะมีความสุข ช่วงเย็นก็จะไม่อยู่ร้านเช่นเคยบอกลูกน้องปิดร้านให้เสร็จแล้วก็ไปคอยเนยเลิกเรียนแล้วก็มาหาที่บ้าน ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์แกจะแทบจะไม่มาซ่อมรถเลยแกบ่นว่าปวดหลังแต่ที่แท้แกมัวแต่หาความสุขกับเนย ไอ้เรื่องคุมกำเนิดนะแกเป็นคนจัดการเอง เนยก็เริ่มมีเพื่อนมีเด็กหนุ่มรุ่นพี่มาตีสนิทหลายคน เนยเริ่มจะใจแตกเสาร์อาทิตย์ก็เริ่มไปกับเพื่อนยายก็ไม่ได้สนใจ เช้ามืดก็ไปรับจ้างแต่เช้ามืดเก็บดอกรักดอกมะลิที่สวนเพื่อนบ้าน เสาร์นี้เนยก็ออกไปเดินห้างกับเพื่อน ไม่มาหาลุงสมที่รออย่างงุ่นง่านอยู่ แกก็เลยโทรหาเมื่อรู้ว่าเนยไปกับเพื่อนแกก็โมโหเร่งให้กลับมาหาแกเร็วๆเนยก็เริ่มอึดอัด เมื่อมาเจอลุงสมก็ถูกดุว่าเออเดี๋ยวนี้ชักทะเลถลายใหญ่แล้วนะปล่อยให้ลุงรอ เนยก็บอกก็หนูออกเที่ยวกับเพื่อนบ้างหนูยังเด็ก ลุงสมก็เลยโอ้พูดเอาใจต่างๆนานา อะไรที่คิดว่าจะมัดใจเนยไว้ได้แกก็จะทำให้ทุกอย่าง เหตุการณ์ผ่านไปจนเนยจะขึ้นม ห้า ปรากฏว่าเนยเกิดชอบพอกระตุนเพื่อนชายรุ่นพี่ปีหนึ่ง เนยก็รู้สึกรักตุนมากแล้วก็เริ่มขยะแขยงลุงสม เลิกเรียนก็เริ่มไม่ไปหาลุงสมแต่ไปนั่งคุยไปพลอดรักกับตุนในที่ลับตาคน ตุนก็จะพาไปที่เถียงนาร้างบ้างแอบพาเข้าบ้านตอนพ่อแม่ยังไม่กลับจากทำงานบ้าง คือพ่อแม่จะกลับมาถึงบ้านก็สามทุ่มทั้งสองก็ได้เสียกัน ลุงสมก็มีอารมณ์ที่เนยปิดเครื่องแล้วก็ไม่มาหา แกก็ขับรถตะเวนหาไปถึงโรงเรียนก็ไม่เจอ เนยจะเปิดเครื่องอีกทีก็มืดค่ำ พอลุงสมถามเนยก็บอกว่าพักนี้ต้องทำรายงานบ้านเพื่อนก็เลยปิดเครื่อง ลุงสมก็พยายามเชื่อก็สั่งว่าวันเสาร์อาทิตย์น่ะต้องมาอยู่กับแกนะ เนยก็บอกว่าจะไปช่วงเช้าช่วงสายจะต้องทำการบ้านยิ่งเรียนสูงก็ยิ่งมีการบ้านเยอะ ลุงสมแกเรียนแค่อ่านออกเขียนได้แกก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็เชื่อเนย แล้วก็เอาเงินให้เนยไว้ใช้บ่อยๆเนยได้เงินก็ไปนั่งกินข้าวกินไอศกรีมบางครั้งก็ไปมั่วสุมอยู่บ้านเพื่อนตุ่นที่แอบพาเพื่อนสาวมาพรอดรักเช่นเดียวกัน ลุงสมแกยัดเยียดเรื่องตัณหาราคะให้กับเนยเด็กที่บริสุทธิ์จนเนยไม่ละอายแก่ใจที่จะมีอะไรกับตุ่นง่ายๆ จนวันหนึ่งเนยท้องเนยก็บอกเรื่องนี้กับตุ่น แต่ตุ่นบอกว่าเรายังเด็กจะปล่อยให้มีลูกได้ยังไงพ่อแม่เอาตายแน่เพราะว่าตุ่นเพิ่งจะอยู่ม หกให้เนยหาเงินเอาลูกออก ตุ่นไม่มีเงินพอที่จะให้เนยได้ถ้าคิดจะคบกันต่อก็ต้องไปทำแท้ง เนยก็เลยมาหาลุงสมในเย็นนั้นขอเงินสักหมื่นหนึ่ง ลุงสมก็บอกว่าได้แต่จะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะค่าเทอมก็เพิ่งจะจ่ายไป เนยก็บอกว่าหนูท้องหนูจะเอาลูกออกหนูอยากเรียนต่อ เนยนั้นไม่ได้สนใจว่าลุงสมแกมีวิธีกุมกำเนิดของแก ลุงสมหน้าชาหน้าแดงด้วยความโกรธเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ ลุงสมก็เลยถามว่าท้องกี่เดือนเนยก็บอกว่าคงจะไม่เกินสองเดือนลุงให้เงินหนูเถอะนะ ลุงสมบอกว่าได้รอเดี๋ยวแกเดินไปไขกุญแจลิ้นชักหยิบปืนออกมา อีเด็กเลวมึงมันทรยศกูมึงมันเลี้ยงไม่เชื่องมึงไปนอนกับใครมาแล้วบอกว่าท้องกับกูเนยตกใจลุงพูดอะไรก็หนูก็มีอะไรกับลุงก็ต้องท้องกับลุงหนูไม่เคยยุ่งกับใครลุงสมชี้หน้าอีโกหก กูป้องกันทุกครั้งแล้วมึงจะท้องได้ยังไงเนยกูสายเงินมึงทุกอย่างแต่มึงกลับไม่ซื่อสัตย์กับกู ลุงหนูขอโทษ เรามันคนละวัยกันลุงต้องเข้าใจหนูนะเออเดี๋ยวหนูจะคืนรถให้ลุงคืนโทรศัพท์ลุงปล่อยหนูไปเถอะนะเงินเอาเด็กออกเดี๋ยวหนูไปเบิกที่ธนาคารที่หนูพอมีฝากก็ได้หนูขอร้องเถอะนะลุงเนยยกมือไหว้เนื้อตัวสั่นที่เห็นลุงสมหยิบปืนออกมา นี่แสดงว่ามึงยอมรับใช่ไหมว่ามึงมีคนอื่น มึงอย่าอยู่เลยด้วยแรงหึงเนี่ยลุงสมลั่นไกเปรียงเปรียงเปรียงใส่เนยสามนัดเข้าจุดตายทั้งนั้น ชีวิตลุงสมก็ต้องติดคุกติดตารางส่วนเนยก็ต้องตายอย่างน่าอนาถ นี่แหละตัณหาราคะที่เป็นบ่อเกิดแห่งความสูญเสียและความตาย ขอให้เด็กผู้หญิงทั้งหลายอย่าได้เห็นแก่ความโก้หรูอย่าเห็นแก่เงินเหมือนกับเนย ชีวิตอาจจะลงเอยแบบนี้ และเฒ่าหัวงูทั้งหลายก็จงอย่าไปเชื่อใจสตรีที่ตนปรนเปรอเงินทองรู้จักยับยั้งชั่งใจไว้บ้างด้วยวัยที่ต่างกันนะมันอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมเช่นเรื่องนี้ก็เป็นได้ครับ หมอกฤษเนี่ยเป็นชื่อของหมอไสยศาสตร์ชื่อดังคนหนึ่งที่มีคนศรัทธาในตัวหมอกฤษกันมาก ทั้งเรื่องดูดวงต่อชะตา ยาสมุนไพรแก้คุณไสยแล้วก็ทำเสน่ห์ให้ผัวกลับมา โดยเฉพาะผัวที่ไปมีเมียน้อยเนี่ยจะต้องย้อนกลับมาภายในสามวันเจ็ดวัน แต่ถ้าเป็นเมียน้อยมาทำเสน่ห์แย่งผัวชาวบ้านนี่แกจะไม่ทำให้ แถมจะโดนไล่เตลิดเปิดเปิง แล้วถ้าเป็นผู้ชายมาขอน้ำมันพรายแกก็จะด่า ใครๆก็รู้ว่าหมอกฤษนี่แกรักความถูกต้องไม่เคยประพฤติตัวให้ผิดศีลผิดธรรมถึงแกจะเป็นหมอไสยศาสตร์ก็ตาม เมียหมอกฤษตายไปหลายปีแล้วคลอดลูกแล้วก็ป่วยเรื่อยมา หมอกฤษก็พยายามที่จะรักษาทั้งยาสมุนไพรยาหลวงก็ยื้อชีวิตได้ไม่กี่ปีเมียก็จากไป ทิ้งลูกชายชื่อเดี่ยวไว้ให้หมอกฤษเลี้ยงดู หมอกฤษก็รักลูกชายมาก ก็ฝากแม่ของตนเลี้ยงให้ เมื่อเดี่ยวโตเป็นหนุ่มแม่ของหมอกฤษก็ตาย เดี่ยวเป็นคนเอาแต่ใจ นิสัยชอบหาเรื่องชาวบ้านคบแต่อันธพาล ซึ่งก็ทำให้หมอกฤษหนักอกหนักใจมาก จนวันหนึ่งเดี่ยวก็พาผู้หญิงเข้าบ้าน บอกว่าพาเมียหนีมาผู้หญิงคนนั้นชื่อสีหน้าตาสะสวยผิวพรรณดีมาก หมอกฤษก็พาไปตกไปแต่งให้เป็นเรื่องเป็นราวให้สมฐานะของหมอกฤษ ทั้งฝ่ายหญิงเขาก็ไม่ขัดข้องไหนๆเรื่องก็มาถึงขนาดนี้แล้ว และทั้งสองก็ได้อยู่กินกันที่บ้านหมอกฤษ สีเนี่ยเป็นเด็กขยันลุกหุงหาอาหารแต่เช้าก็เป็นที่พอใจของทุกคน แต่เดี่ยวก็ยังกลับบ้านดึกไปกินเหล้ากับเพื่อนอยู่เป็นประจำแรกๆสีก็นั่งคอยน้ำตาซึม หมอกฤษก็ปลอบใจว่าไม่ต้องรอมาหรอกลูกเดี๋ยวมันก็กลับมาไปนอนเถอะ ยิ่งนานวันเจ้าเดี่ยวก็ยิ่งกลับช้า ตื่นบ่ายกินข้าวมื้อเดียวพอเย็นก็ออกไปหาเพื่อน ในแต่ละวันสีก็จะได้คุยแต่กับหมอกฤษมากกว่าที่จะคุยกับผัว ระยะนี้ก็มีคนมาให้หมอกฤษเป่ากระหม่อมให้ไม่อยากจะถูกทหาร ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็รอด เมื่อไม่โดนทหารก็จะนำผลไม้กุ้งปลาปลายำมาไหว้ครูบาอาจารย์ของหมอกฤษ ปีนี้เดี่ยวก็ต้องเกณฑ์ทหารทีแรกหมอกฤษก็จะเป่ากระหม่อมให้แคล้วคลาด แต่เจ้าเดี่ยวนิสัยไม่ดีหมอกฤษก็เลยอยากให้มันไปเป็นทหารดัดสันดานเผื่อจะดีขึ้น เสร็จแล้วเจ้าเดี่ยวก็จับได้ใบแดง เดี่ยวกลับมาก็โวยวายว่าพ่อสารพัด บอกไม่ใส่ใจลูกดีแต่ทำให้คนอื่นแคล้วคลาดที่ลูกตัวเองไม่ได้เอาเงินใส่พานให้พ่อก็เลยไม่ช่วย หมอกฤษก็บอกว่าเอ็งมันเกเร ใครอยากจะให้เอ็งรู้รสความลำบากเสียบ้าง คนที่มาหาหมอกฤษต่างก็เห็นด้วยที่ชาวบ้านไม่อยากต่อความกับเจ้าเดี่ยวก็เพราะเห็นแก่หมอกฤษไม่ใช่เพราะว่าเกรงกลัวเจ้าเดี่ยวแต่ประการใด และพรรคพวกรุ่นเดียวกับเจ้าเดี่ยวอีกสามคนก็โดนทหารหมดทั้งที่มากราบหมอกฤษแล้ว ทุกคนก็ด่าฝากเดี่ยวมาว่าพ่อมึงไม่แน่จริงนี่ว่าหลอกชาวบ้านไปวันๆเดี่ยวก็บอกว่าใช่มาวันนี้กูก็หมดศรัทธาพ่อกูเหมือนกัน ถ้าไม่เห็นว่าเป็นพ่อนะกูจะเผาบ้านทิ้งซะเลย ทางด้านสีก็บอกว่าถ้าเดี่ยวจะไปเป็นทหาร สีก็จะกลับไปอยู่บ้านของตัวก่อน เดี่ยวก็บอกอีสีมึงอยู่บ้านกูนี่แหละมึงไปอยู่บ้านมึงเกิดมึงมีชู้ขึ้นมาจะทำไงมึงก็ยังสวยอยู่นะ เจ้าเดี่ยวว่าอย่างนั้น สีก็เลยไม่กล้าไปหมอกฤษก็บอกเอออยู่ที่นี่แหละหุงข้าวให้พ่อกินไอ้เดี่ยวมันจะได้สบายใจงานการเองก็ไม่ต้องทำอยู่แล้วพ่อก็เลี้ยงพวกเองได้ ทำลืมๆซะเดี๋ยวก็ได้สองปีเองก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวฝึกเสร็จหลวงก็คงปล่อยกลับมาเยี่ยมบ้านมั่ง เมื่อถึงคราวที่เดี่ยวต้องไปหมอกฤษก็ใจหายสงสารลูกชายอยู่ไม่ใช่น้อย แล้วก็บอกกับเดี่ยวว่า ปลดมาแล้วจะบวชให้ใหญ่โตจะเอารถสักคันพ่อก็จะซื้อให้ แล้วค่อยไปหัดขับ เองจะเป็นคนแรกในหมู่บ้านเลยที่มีรถเก๋งขี่ เจ้าเดี่ยวก็ยิ้มออกยกมือไหว้พ่อบอกฝากดูสีด้วยนะ หมอกฤษก็รับปากว่าไม่ต้องห่วงแล้วกลับมาพ่อจะไม่ให้เองลำบากอย่างแน่นอน วันเวลาผ่านไปพอตกค่ำสีก็จะนั่งเหม่อที่ระเบียง คิดถึงเจ้าเดี่ยว ถึงจะชั่วจะดียังไงเดี่ยวก็ไม่เคยตบตีสีแล้วก็ไม่เคยทำให้ลำบากอะไร สีก็จะแอบร้องไห้ หมอกฤษอาบน้ำขึ้นมาจากท่าน้ำเห็นลูกสะใภ้ร้องไห้ก็เดินมาปลอบใจบอกว่าอย่าคิดมากเลย เอ็งยังมีพ่ออยู่เป็นเพื่อนไอ้เดี่ยวมันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็กลับมา หมอกฤษก็ลูบหัวลูกสะใภ้อย่างเอ็นดูสีก็เข้านอน เย็นวันหนึ่งเป็นวันพระใหญ่ทุกวันพระนี่หมอกฤษจะปิดบ้านไม่รับแขก เย็นนี้สีนุ่งกระโจมอกไปอาบน้ำที่ท่าน้ำหมอกฤษก็นั่งสูบยาเส้นอยู่ที่เก้าอี้เอน ก็หันไปเห็นสีอาบน้ำเพิ่งเสร็จ สีน่ะจับชายผ้านุ่งรวบบิดให้น้ำมันออกไปให้ผ้านุ่งมันหมาดๆจะได้ไม่เปียกผืนที่จะผลัดใหม่ หมอกฤษวัยห้าสิบก็มองเห็นผิวขาวนวลของลูกสะใภ้ก็เกิดอารมณ์ตามแบบฉบับของลูกผู้ชายที่ยังมีไฟราคะอยู่แล้วก็ห่างเหินผู้หญิงมานาน หมอกฤษก็พยายามหักห้ามใจว่าคิดอะไรบ้าๆเสร็จแล้วก็เมินหน้าไปทางอื่น สักครู่สีก็เดินขึ้นมาบนเรือนแต่พอสีก้าวเข้าประตูบ้านตุ๊กแกที่มันเกาะอยู่เหนือประตูมันคงมาจากต้นไม้ข้างบ้านมันเข้ามาทางหน้าต่าง มันส่งเสียงร้องทุกวันมันคงไม่ต่ำกว่าสองตัว แต่มันเข้ามาในบ้านตัวหนึ่ง มันโดดเกาะหมับตรงใกล้หน้าอกของสีเกาะติดพนุ่งสีงี้ร้องลั่นเลยพ่อป้าตุ๊กแกมันเกาะฉันช่วยด้วยฉันเกลียดมันสีร้องเอะอะลั่น หมอกฤษเข้ามาดึงออกให้แต่มันยังเกาะแน่นสีสลัดผ้านุ่งทิ้งเหลือแต่ตัวล่อนจ้อนโผเข้ากอดหมอกฤษอย่างลืมตัวด้วยความทั้งเกลียดทั้งกลัวขยะแขยงตุ๊กแก หมอกฤษก็โอบตัวสีไว้บอกไม่ต้องกลัวเข้าห้องซะ แต่สีก็ยังกอดแน่นบอกว่าพ่อมันออกไปจากบ้านก่อนฉันกลัว หมอกฤษใช้เท้าเตะผ้านุ่งให้พ้นประตูแล้วก็เอื้อมมือไปปิดประตูแล้วก็บอกมันไปแล้วมันไปแล้วสีตัวสั่นแล้วก็ผละออกจากอกหมอกฤษ นึกขึ้นได้ว่าตัวเองไม่ได้นุ่งผ้าคนหน้าแดงด้วยความอาย หมอกฤษมองหน้าอกที่อวบอิ่มของสีไฟราคะก็เผาผลาญจิตใจจนหน้ามืดตามัว ดึงร่างสีเข้ามาจูบมากอดอย่างลืมตัว สีขัดขืนแล้วก็ปล่อยเลยตามเลย เมื่อเวลาผ่านไปหมอกฤษก็รู้ว่าผิดอย่างใหญ่หลวง แต่ก็ติดใจในรสสวาทนั้น มีครั้งแรกก็มีครั้งต่อไปก็ไม่อาจจะหักห้ามใจได้ตัวสีก็เหมือนกัน บังเกิดความพึงพอใจในรสสวาทที่พ่อผัวปรนเปรอให้ จนเวลาล่วงเลยสีก็ท้องโตขึ้นทุกวัน ตัวเจ้าเดี่ยวก็ไม่เคยกลับมาเยี่ยมบ้านเพราะว่าไปมาลำบาก ชาวบ้านเห็นสีเหมือนคนท้องก็ซุบซิบนินทา ว่าเจ้าเดี่ยวมันกลับมาตอนไหนเนี่ย ตัวหมอกฤษกับสีก็รู้สึกไม่สบายใจกินยาขับไปหลายขนาน แต่ปรากฏว่าเด็กมันหัวแข็งไม่ยอมออก อยู่เพื่อประจานความชั่วของคนทั้งสองที่หน้ามืดตามัวให้ตัณหาราคะเข้าครอบงำจนต้องผิดศีลผิดธรรม อยู่มาวันหนึ่งเจ้าเดี่ยวกลับมาบ้านก็รู้ว่าสีนั้นตั้งท้องได้หกเดือน เดี่ยวก็โวยวายว่าสีมีชู้ หมอกฤษก็เลยบอกว่าพ่อเป็นคนทำสีท้องเองพ่อผิดเอง เจ้าเดี่ยวด่าลั่นบ้านว่าไอ้พ่อเลวไอ้พ่อชาติหมา จนชาวบ้านแห่มาดูถึงได้รู้ความเดี่ยวด่าเปล่าเปล่าชาวบ้านก็บอกว่านึกแล้วเชียวว่าต้องเป็นแบบเนี้ยอีสีมันถึงได้ท้องโตอัปรีทั้งพ่อผัวลูกสะใภ้กาลีบ้านกาลีเมือง พ่อเอาสะใภ้ทำเมียทำกับลูกชายตัวเองได้ยังไงทุเรศ เดี่ยวก็บอกว่าเอาทองเอาเงินมา กูจะไม่มาเหยียบบ้านนี้อีกอะกูไม่เคยมีพ่อมีเมียแบบนี้เจ้าเดี่ยวตบสีจนคว่ำสีตั้งสติได้ก็วิ่งลงจากเรือนไป หมอกฤษก็นั่งเงียบปล่อยให้เดี่ยวรื้อค้นเงินทองไป ไม่มีใครนับถือหมอกฤษอีกแล้ว สีก็กลับบ้านไปผูกคอตายหนีความอับอาย ส่วนหมอกฤษออกไปซื้อข้าวของแม่ค้าละแวกนั้นก็ถมน้ำลายใส่ไม่ขายของให้ หมอกฤษก็เดินกลับตลอดทางทั้งขาไปขากลับก็ได้ยินแต่ชาวบ้านแกล้งด่าหมาด่าแมวสารพัดจะด่า ยิ่งมีข่าวของสีที่ตายทั้งกลมก็ยิ่งทำให้หมอกฤษเศร้าใจ แกไม่ออกจากบ้านอีกเลยแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าแกกินอยู่ยังไง บางคนก็เห็นว่าแกขับเรือไปซื้อของที่ตลาดเอามาตุนไว้ เวลาผ่านไปจนเลยเวลาที่เดี่ยวจะปลดจากทหารเกือบปีเดี่ยวก็ไม่กลับบ้าน เดี่ยวก็คงไม่อยากจะกลับมาเจอหน้าพ่อ เพื่อนๆของเดี่ยวนี่กลับมานานแล้ว คืนหนึ่งพระจันทร์เต็มดวงชาวบ้านพายเรือกลับจากธุระก็พบศพคนลอยปริ่มน้ำอยู่ก็ตกใจร้องเรียกเพื่อนบ้านสองฝั่งคลอง หลายคนก็จุดใต้จุดตะเกียงพายเรือมาส่องดู ก็จำได้ว่าเป็นหมอกฤษเพราะมีรอยสักเสือเพ่นที่หน้าอกนุ่งกางเกงแพรตัวเดียวไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย แกฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นลมหน้ามืดตกน้ำตายก็ไม่มีใครรู้ ทุกอย่างที่หมอกฤษต้องพบกับความวิบัติ ผู้คนหมดความศรัทธาก็เพราะตัณหาตัวเดียว เรื่องแบบนี้นะมีมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับไม่ได้มีขึ้นเฉพาะสมัยนี้ เรื่องบัตรสีขาวโลกีเนี่ยมีมาช้านาน ใครหลงมัวเมาก็มีแต่ความหายนะตามมาไม่มีความดีอะไรหลงเหลือ อย่างเช่นเรื่องราวของหมอกฤษเรื่องนี้ เคยเกิดขึ้นจริงในสมัยที่ผู้เล่าเรื่องนี้ยังเป็นเด็กอยู่เลยครับ